Galaxy Z Fold ห้า Thom Browne Edition อยู่ที่นี่แล้ว และนี่คือกล่องแรกๆในประเทศไทย ใครนะคะที่กำลังหามือถือจอพับได้แบบที่ Luxury มีความพรีเมียมนะ กล่องนี้เนี่ยคู่ควรกับคุณแน่นอนค่ะ มากับค่าตัว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และอุ้มแอบบอกเลยจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะ เขาเนี่ยเปิดจองปุ๊บหมดปั๊บนะคะ ทุกปีนะ เพราะฉะนั้นปีนี้นะคะเขาจะเปิดจองในวันที่ สิบสอง กันยานะคะ เวลา สิบนาฬิกาหรือว่า สิบโมงเช้านั่นเอง รีบตั้งนาฬิกานะคะ แล้วก็เข้ามารอก่อนเลยนะ ในวันที่ สิบสอง นี้นะ วันนี้ค่ะจะพามาดูว่ากล่องนี้เนี่ยคุ้มค่าขนาดไหนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย มาเริ่มจากด้านหน้ากล่องเลยแล้วกันนะคะ มีโลโก้ Samsung แล้วก็ Thom Browne New York นะ เป็นสีทองอยู่ตรงกลางแบบนี้ค่ะ ใครที่อาจจะไม่คุ้นเคยกับแบรนด์ Thom Browne ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ แบรนด์ Thom Browne เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์สัญชาติอเมริกันที่นะคะ เรียกว่ามีความ luxury มีความพรีเมียมนะ แล้วก็ถือว่าเป็นแบรนด์แฟชั่นระดับโลกเนี่ย ค่าตัวสินค้าแต่ละชิ้นเนี่ยไม่เบานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเนี่ยมีการนะคะ collab เนี่ยกับทาง Samsung เนี่ยมาหลายรุ่นแล้ว รุ่นนี้ก็เช่นเดียวกัน เดี๋ยวรอดูจะบอกว่าสวยมากไม่อยากจะ spoil เยอะนะคะ ทีนี้มาดูตรงนี้นิดนึง เขาเนี่ยจะทำกล่องมาในรูปแบบที่เป็นหีบนะ คล้ายๆหีบแบบนี้ เดี๋ยวอุ้มนะคะ จะดึงกล่องชั้นนอกออกเลย โอเค มาแล้วมาแล้วทุกคน นี่เลยนะคะ มันแค่กล่องก็สวยแล้วใช่ไหมสามสีนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเนี่ยที่เป็นสัญลักษณ์ของทาง Thom Browne เขานั่นเองค่ะ อุ้มจะทำการเปิดกล่องไปพร้อมๆกับทุกคนนะ เอานะ หนึ่ง สอง สามไป ว้าว เปิดเข้ามานะคะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็น Galaxy Z Fold ห้า นะ แล้วฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็น Galaxy Watch หก นะ ทั้งสองตัวเนี่ยถือว่าเป็น Limited Edition จริงๆนะคะ เดี๋ยวอุ้มขอเปิดเนี่ยหยิบกล่องเนี่ยออกมาให้ดูนิดนึงนะคะ ด้านล่างเนี่ยสำหรับเนี่ยตัวนะคะ ตัว Galaxy Z Fold ห้า ก็จะมีตัวเคสเนี่ยอยู่ สอง รูปแบบด้วยกันนะคะ เป็นเคสแบบนี้เนาะ เดี๋ยวอุ้มมาใส่ให้ดูทั้งคู่เลยว่าใส่แล้วจะเท่ขนาดไหน อันนี้คือแค่เคสก่อนนะคะ ส่วนขวามืออุ้มเช่นเดียวกัน ข้างล่างเนี่ยก็จะมีโอ้ยสายสวยมากอ๋อคือจะบอกว่าใครนะที่เป็นแฟนอุ้มจะรู้เลยอุ้มชอบสามสีนี้นะคะ อยู่แล้วนะอุ้ยสายสวยมากสายสวยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวอุ้มนะคะ ขอแกะให้ดูกันเลย เดี๋ยวขอเก็บนี่ก่อนแล้วเดี๋ยวแกะให้ดูกันนะคะ ว่าข้างในของแต่ละกล่องเนี่ยมีอะไรบ้าง เริ่มกันที่กล่องของ Galaxy Z Fold ห้า กันดีกว่านะคะ อยากรู้มากเลยว่าปีนี้จะทำหน้าตาออกมาเป็นยังไง เอาละนะหนึ่ง สอง สามไป โอ้ยสวยจังเลยอะแล้วก็มีปากกามาให้นะคะ อันนี้จะเป็นปากกา S Pen นะ เป็นปากกา S Pen เนี่ยพร้อมกับซองหนังนะคะ เขียนว่า Thom Browne New York แบบนี้เลย นี่ ปากกาจะเป็นปากกาสีดำนะคะ เอ้ย มันเป็นซองที่สวยดีนะ พอดีตัวแบบนี้เลยนะคะ อู้รักชูมาก อ่ะ ถึงเวลาของตัวเครื่องกันแล้ว ต้องสวยแน่เลยอ่ะ ดูดิ สวยเนาะ เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาแกะไปพร้อมๆกันนะคะ ตื่นเต้นเลยเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราจะแกะไปพร้อมกันนะคะ ไปไป หนึ่ง สอง สาม ว้าวโห เฮ้ย สวย สวยเลยทุกคน เฮ้ย จะบอกว่าหลังจากที่อุ้มนะคะ จับเนี่ยตัว Z Fold ห้า มาสักพักหนึ่ง ก็รู้สึกว่าพอใช้ไปใช้มามันเบากว่าตัว Z Fold สี่ เยอะนะ นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่พอหยิบออกมาจากกล่องแล้วรู้สึกเลยว่า เฮ้ย น้ำหนักมันโอเคเลยนะ แล้วก็ด้วยความที่ลวดลายนะคะ ดีไซน์ด้านหลังเนี่ย คือจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่สีนะทุกคน มันมีความเป็น Thom Browne มากๆเลย ทั้ง texture นะคะ ถ้าคุณเนี่ยเอามือมาลูบๆเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันเนี่ยเป็นคลื่นๆนะคะ เท่มากนะ เฮ้ยจริงๆ อันนี้พูดตรงๆเลยนะ ใครที่ชอบ Thom Browne คุณต้องมีแล้วหนึ่งเครื่องอะแล้วก็ตรงนี้นะคะทำเป็นสีแดงนะ คือตรงชุดเลนส์เนี่ยค่ะ เขาจะยกขึ้นมา แล้วก็ตรงกรอบเลนส์เนี่ยจะเป็นสีทองเว้ย สวยมาก สวยมาก คือทำออกมาเนี่ยได้เป็นความ Thom Browne สุดๆนะคะ ขอบด้านข้างเครื่องเนี่ยก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นดำเงาเนาะ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องนิดนึงดีกว่าระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวระหว่างเปิดเครื่องขออนุญาตพับให้ดู นี่ โอ้ยโคตรสวยเลยอะดูดิ แล้วด้วยความนะที่ด้านหลังมันเป็นสามสีนะที่เป็น Thom Browne นะคะ แล้วตัดกับข้างๆที่เป็นดำเงาโคตรสวยทุกคน นี่ เปิดเข้ามานะคะ ก็จะมีเป็นธีมเฉพาะนะ ของทาง Thom Browne แบบนี้นะคะโอ้ยสวยงามมาก สวยงามมาก โอเค เดี๋ยวให้ดูธีม Thom Browne กันใกล้ๆนะคะ เริ่มจากด้านหน้ากันก่อนแล้วกันเนาะ เออ หน้าจอด้านหน้า ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า มันรู้สึกว่ามันจอใหญ่กว่า แต่จริงๆไม่จอใหญ่กว่านะ มันจอเท่ากันนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ธีมเนี่ยมันกลืนกับขอบด้านข้างไปเลยแบบนี้ สวยมาก สวยมากเลยอะแล้วตัวธีมนะคะก็คือทำมาเนี่ยแต่ละไอคอนนะคะ มันก็จะมีเนี่ยของแอปเนี่ยมันก็จะมีเป็นกรอบมาให้นะคะ เป็นสีน้ำเงินขาวแล้วก็แดงนะในรูปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัวธีมเนี่ยในหน้าจอ setting setting ต่างๆนะคะ เขาจะเลือกใช้เป็นสีดำทองทั้งหมดเลย สวยมากนะ ทำไมมันถึงเล่นสีทองรู้ไหม ดู เมื่อกี้ไม่ได้ดูเลย สันมันนะ สันตัวเครื่องนะคะ ตรงที่เป็น hinge ตรงเนี้ย มันจะเป็นสีทองเลยทุกคน สวยมาก ขอย้ำอีกทีหนึ่งว่าสวยมากนะคะ มีโลโก้ซัมซุงอยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องนะคะ เปิดกลางออกมาให้ดูฟืบแบบนี้ เห็นไหม อันนี้นะคะ เวลากางแล้วนะ เวลาที่เราปิดเข้าไป นี่ ขอทาบกับหูนิดนึงแล้วกัน คือมีคนถามกันว่าพี่อุ้มไปใส่เคสมาล่ะ อะไรแบบนี้ใช่ป่ะ แต่เอาจริงทุกคนวัสดุนะคะ texture นะ ของการสัมผัสที่ตัวเครื่องนะคะ แล้วก็ feeling อ่ะ ด้วยความที่มันเป็น Thom Browne Edition นะคะ มันจะเป็นอีก feeling เลยทุกคน อยากให้ทุกคนมาสัมผัสมากๆนะคะ งั้นเราเปิดมาดูด้านในพร้อมๆกัน นี่ สวยมาก สวยมาก ดูดี ดูดีมากนะคะ ดูดีมากเลย แล้วทุกอย่างเนี่ยของความเป็น Galaxy Z Fold ห้า นะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฮาร์ดแวร์เองหรือว่าซอฟต์แวร์เองก็ตามนะคะ หลังจากที่ test มาหลายตัวแล้ว ยังไงซอฟต์แวร์เจ้าตัวนี้ก็ถือว่ายังดีที่สุดนะคะ ดีมากๆเลยนะ ทีนี้ผมขอดูนี่นิดนึงละกัน เวลาที่เรานะคะ เปิดนี่ตัวนะคะ Taskbar เนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะ ก็เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าถามอุ้มหมอว่าความรู้สึกเป็นยังไง ชอบว่ะ เอ้ยชอบอ่ะ คือตอนแรกเนี่ยด้วยความที่ยอมรับตามตรงว่าอุ้มเองเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นคนที่แบบอิน Thom Browne อะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าตัวเนี้ยถูกใจเลยอ่ะ ถูกใจเลยนะ แล้วก็การจับถือนะคะ ดีมากๆ เดี๋ยวผมขอชั่งน้ำหนักให้ดูนิดนึงแล้วกัน โอเค มาดูน้ำหนักกันนะคะสำหรับ Galaxy Z Fold ห้า Thom Browne Edition นี่เอางี้เลยฟึบ สองร้อยห้าสิบหกจุดหก กรัมนะคะ ก็น้ำหนักเท่ากับ iPhone สิบสี่ Pro Max แบบที่ติดกระจกแค่นั้นเองนะคะ ก็ประมาณเดียวกันเลยนะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวอุ้มจะลองใส่เคสเนี่ยที่เขาแถมมาให้เนี่ยในกล่องด้วยนะคะ จะมี สอง แบบด้วยกัน แบบแรกคือแบบนี้ ตัวนี้คือเป็นเคสที่อุ้มชอบมากนะ รู้สึกถึงความเป็นเท่มากอะ่ะ เรารู้สึกเนี่ยมันจะมีหมุดสีทองแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ลายเนี่ยที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ยของทาง Thom Browne เท่มากนี่ใส่เคสนะคะ ประมาณนี้ ด้านหน้า ด้านหน้าอุ้มทับทาบให้ดูแล้วกันนะ พอดีว่าไม่ได้ลอกตัวสติกเกอร์ออกนะคะปึ๊บ อ่า ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถือว่าทำขอบเคิร์ฟเนี่ยออกมาได้บางเลยสำหรับตัวเคสนะคะ พอดีพอดีเข้ากันมากๆเลยนะ เฮ้ย อันนี้สวย อันนี้สวย อยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาลองใช้มากนะคะ อีกเคสหนึ่ง อันนี้ก็เป็นสำหรับสายนะคะ ใครที่ชอบแบบหนังๆ เป็น feeling หนังๆ นิดนึงนะคะ ก็อันนี้น่าจะชื่นชอบเลยสำหรับอุ้มเนี่ยอุ้มอาจจะชอบเป็นเคสตัวนี้มากกว่า คุ้มแล้วทุกคน แค่นี้คุ้มแล้ว เอาจริง ซื้อเถอะนะ คุ้มมากราคานี้นะคะ แต่ว่ามันยังไม่หมดแค่นี้ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ตัว Galaxy Z Fold ห้า อย่างเดียว เดี๋ยวพามาดู Galaxy Watch หก กันหน่อย มาถึงคิว Galaxy Watch หก นะคะ ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น Limited Edition นะ ไซส์ของมันจะอยู่ที่นี่เลย สี่สิบ มิลนะทุกคน โอ้ สีทองเดียวกับตัวสันเครื่องเลย เนี่ยดูดิ สีเดียวกันเลยอะโอ้โห matching กันสุดๆไปเลยนะคะสำหรับตัวนาฬิกาแล้วก็ตัว Galaxy Z Fold ห้า ในปีนี้นะสำหรับสายอันนี้นะคะ ก็จะเป็นสายเนี่ยแบบเดียวกับตัวเคสเลยที่อุ้มใส่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้ โอ้โห เซตนี้เนี่ยเข้ากันมากเลย ความเก๋ของตัวนี้นะคะ ก็คือด้านข้างเนี่ยมันจะมีสลักเนี่ยเขียนว่า Thom Browne New York อยู่นะคะ สีทองนี่สวยนะคะ โดดเด่นมากเลย แต่ถ้าใครนะคะอาจจะไม่ชอบสายนี้นะ คุณก็สามารถจะเปลี่ยนนะคะ เป็นสายตัวนี้ได้ นี่ใส่เข้าไปนะคะ ก็จะมีความเป็น Thom Browne เนี่ยมากขึ้น คือถ้าใครนะชอบแบบ Quiet Luxury นะคะ ก็อาจจะเหมาะกับสายนี้ ถ้าใครอยากจะตะโกนเลย นี่ฉันใช้นะคะ ตัว Limited Edition Thom Browne คุณก็ใส่สายนี้เข้าไปนะคะ ก็เข้ากันขนาดนี้เลยนั่นแหละ แต่ว่าจะบอกว่าราคานี้นะเขาเนี่ยไม่ได้ให้มาแค่นี้นะคะ เพราะว่ามันต้องครบจริงๆ คุณจะได้อะแดปเตอร์นะคะ ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์เนี่ย ยี่สิบห้า วัตต์มาให้ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ในกล่องเพิ่มเติมอีกนะคะ อยู่ตรงนี้นะ ใครที่ซื้อมานะคะ มันซ่อนอยู่ในกล่องนะ คุณดึงออกมานะคะ คุณจะเจอกับนี่เลย ดึงให้ดู ฟึบ นี่มีเป็นสายชาร์จนะคะ ตัวนาฬิกามาให้ด้วยนะ ก็คือมาทั้งอะแดปเตอร์นะคะ แล้วก็ตัวสายชาร์จเนี่ยมาให้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าครบถ้วนมากๆนะคะสำหรับเซต Thom Browne เซตนี้ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ The Galaxy Z Fold ห้า Thom Browne Edition ค่ะ ปีนี้เนี่ยมีความ special นะก็คือว่าเราเนี่ยจะได้ลวดลายนะคะ ที่มีความแตกต่างนะ แล้วก็ทำออกมาได้สวยงามมากๆเลย และด้วยความที่เป็น Galaxy Z Fold ห้า นะคะ มันมีความหรูหราในตัวเองอยู่แล้ว พอนะคะมีการ collab กับทาง Thom Browne นะทำตัวสันขอบให้เป็นสีทองนะคะ รวมทั้งตัวนี้เนี่ยปิดสนิทนะคะ แน่นอนไม่มีฝุ่นเข้านะ การดีไซน์ทุกอย่างมันออกมาได้ลงตัวมากๆนะคะสำหรับอุ้มเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากถือมากๆนะ สวยจริงๆนะคะธีมด้านในเนี่ยทำออกมาได้เข้ากันสุดๆไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังสนใจนะคะ เล็งเจ้าเซตนี้อยู่นะ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไม่แพงเลยนะสำหรับคนที่ชื่นชอบ Thom Browne อยู่แล้ว หรือว่าคนที่ชอบ Galaxy Z Fold ห้า นะคะ แล้วอยากจะแตกต่างกับคนอื่นนะ เซตนี้จัดไปได้เลย ย้ำอีกทีนึงนะคะว่าจองเนี่ยวันที่ สิบสอง กันยายน สิบโมงเช้า และหมดแน่นอนนะคะในพริบตานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรีบมานะคะแล้วกดจองกันนะคะ อย่าลืมตั้งเวลาไว้ด้วยแล้วกันนะ อุ้มเนี่ยจะเป็นหนึ่งในคู่แข่งของทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ใครเนี่ยชอบยังไงนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันแล้วกันเนาะไปแล้วเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีค่ะ